โอ้ย วันนี้ผัดผักบุ้งกินก่อน ผักบุ้งงามงาม หวยก็บ่ถูก อิหยังก็บ่ถูก เอ้ย อิหยังก็บ่ถูก กินผัดผักบุ้งดีกว่า เปิดเบิ่งกระเป๋า เมื่อวานนี้ทุ่มสุดตัว <laughs> ผลสุดท้าย ผลสุดท้าย ยายก็เลยไปเก็บผักบุ้งมาผัด สมน้ำหน้า <laughs> ทุ่มเต็มที่ หลานบอกว่า ยาย อย่าซื้อเยอะเด้อ เดี๋ยวจะบ่เหลือ จะโดนแดก <laughs> แม่นแท้ๆ ยาย ยาย อย่าซื้อหวยเยอะเด้อยายเด้อ หลานบอกเมื่อวานตะโกนบอก บ่เยอะแล้วเนาะ ยายก็อยากได้ ผลสุดท้าย โอ้ยเนาะ ตื่นเช้ามา หาตังค์ซื้อกับข้าวก็บ่มี มีแต่ลูก แม่บ่อยู่แล้ว มีแต่ลูก มีแต่ลูกสตางค์ โอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เหลือจักบาทนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก <laughs> เจ็ด แปด เหลือ 8 บาท มันสิซื้อหยังได้ นอกจาก <laughs> สิกินผัดผักบุ้ง อีหยังเขา 8 บาทมันบ่มีดอก ราคา 8 บาท เออ สมน้ำหน้า เอาไป เอาเป็นขวัญถุงแน่ เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ อุตส่าห์ทุ่มลงทุนอย่างคัก เป็นจั่งใดบาดนี้ เออ กินผัดผักบุ้งเด้อบาดนี้ นี่ บ่ต้องหวังดอกว่าสิกินหมูย่างนั่น จบโลด บอกแล้วตั๊ว เป็นจั่งใด เชื่อบ่ กินผัดผักบุ้งนี่ เข็ดบ่ยาย เขาบอกว่า บ่แล้ว <laughs> ตาก็บ่มาถามยายอะเนาะ
ถามดอก หวยบ่ถืกดอก
เข็ดบ่ยาย บ่แล้ว บ่เข็ดแล้ว วันหลังเอาใหม่ตั๊ว นี่
วันหน้า
วันหน้าเอาใหม่ตั๊ว สิเข็ดเฮ็ดหยังของจั่งซี้ แต่ที่แน่ๆกินผัดผักบุ้งเช้านี้กินผัดผักบุ้ง เอ้ยไปเก็บผักบุ้งบ่ได้เก็บดอกเขาให้มาพร้อม
เขาสงสาร
<laughs> เขาสงสาร โอ้ยหาเด็ดเอาใบย่างไปซื้อร้านค้าไปเจอ เขาบอกยายยายเอาผักบุ้งไปผัดไปมีหยังกินมื้อนี้ร่ำรวยบ่โอ้ยบ่แล้ว มันร่ำอยู่แต่มันบ่รวย มันเบิดตูดว่าซั่นเขาก็เลยแบ่งผักบุ้งมาให้นี่จะผัดกินนี่ โอ้ยเขาว่ายายน่าสงสารแท้เขาว่า เขาเลยแบ่งผักบุ้งให้2 กำนี่ นี่แบ่งให้2 กำเขาเห็นยายแล้วเขาสงสาร <laughs> เอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของผักบุ้งอุตส่าห์สงสารยายเนาะว่ายายบ่มีตังค์ว่าซั่นเอาไปกินซะยายเอาไปผัดซะไปร้านค้ามาไปซื้อกับข้าวได้กากหมูมาถุงนึงนี่มื้อเนี่ยย่างไปซื้อกากหมู ว่าจะเอามาต้มใส่มาม่าพอดีย่างไปเจอเขาเดินมาขายผักบุ้งเขาเลยแบ่งให้2 กำโอ้ <laughs> ดีใช่เนาะนี่แหละกับข้าวเวลาวันนี้วันที่17กับข้าวยายเหลือแค่นี้แหละส้มน้ำหน้าเวลาหัวเจาะเป็นยังไงเข็ดบ่บ่เข็ดดอกยายเออบ่เข็ดก็กินผักบุ้งต่อเด้อว่าซั่นเดี๋ยวจะไปผัดผักบุ้งก่อนโอ้ยเนาะเลือกเอายอดงามๆมันก่อนเขาให้มาดอกบ่ได้ไปเก็บดอกเขาก็สั่งใจดีเนาะปาดเงาๆมาทิ้งก่อนมันบ่มีแค้วนี่เอาครึ่งหนึ่ง
มันเขาใจดีดอกเขาเวทนา
เขาเวทนาเนาะตาเนาะเขาว่าเอ้ยเป็นจังไดล่ะบ่พ้นผักบุ้ง
เวทนาเวทนาแท้เขาว่า
<laughs> เขาบอกเราเป็นจังไดยายพัดเอ้ยได้บ่บ่แล้วอ้าวนี่เอาผักบุ้งไปผัดซะไปเขาว่าเอ้ยเขาก็ยังอุตส่าห์ใจดีเอาผักบุ้งแบ่งให้กินเนาะเออเลือกเอาก้อนนี่โอ้ยวาสนาเนาะลงทุนหลายเบิดทุนหมดร้อนหมดกินผักคือนอนละบัดนี้นอนเอ้ยแบ่งกินเด้อยายบ่มีแนวกินละ เอาไปผัดก่อน มันแก่ก็ปาดทิ้งครึ่งหนึ่ง นี่ปาดทิ้งครึ่งหนึ่ง เอาแต่อ่อนๆ มัน โอ้ บ่เป็นตา อย่าเป็นตาเด้อ บาดนี้เฮ็ดหยังก็ได้ เงินน่ะเก็บไว้ซื้อกับข้าว เป็นจั่งใด อย่าไปทุ่มหลาย เอาไว้ซื้อกับข้าวก็ยังว่า บ่ต้องไปหวังดอก น้ำบ่อนา น้ำบ่อนามันก็แห้งเบิด แห้งขอด เออ เป็นจั่งใดล่ะ อีหยังวะ 90 60 โอ้ย มันก็ตัวเดียวกันตั๊ว ไปจะไปถืกเนาะ เออ มันก็ศูนย์ซะแล้วบัดนี้
ก็จังว่าแต่ศูนย์เนี่ย
เออ โอ้ย ศูนย์เนาะ ศูนย์คัก
ศูนย์คักศูนย์แน่
โอ้ย ศูนย์คักแล้ว คือเฮ็ดบาปกันแท้เนาะ อุตส่าห์ฝันดี เป็นตาศูนย์ เอา ไม่เป็นไรยาย ไปผัดผักบุ้งนะ <laughs> สายตาจะได้ดีๆ จะได้ตัวเลขให้มันชัดเจนเด้อป่านนี้ เออ กินผักบุ้งนี่
<laughs> ส่ำนี้ตัวเลขยังบ่ชัดเจน
โอ้ย อยากหัว
อยากหัวเราะ ตัวเลขมันบ่ชัดเจน
มองเลขบ่ชัดเจน ไอ้ยายนั่นก็เลยเอาผักบุ้งมาให้ <laughs> ก็บอกว่า ยาย ยาย งวดหน้ากินผักบุ้งเด้อนี่ เอ้า งวดนี้มันผิดพลาดไปแล้ว บอกว่าซั่น เอ้า นี่เอาผักบุ้งไปกิน <laughs> สายตามันจะได้ดีๆ ว่าซั่น มันจะได้จดไม่ผิดพลาด <laughs> ก็บอกให้กินผักบุ้งว่า สายตามันจะได้ไม่ฟาง มันจะได้จดผิด จดให้มันถูกว่านี่ กินผักบุ้ง <laughs> ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เตือน <laughs> โอ้ย เอาผักบุ้งไปผัดก่อน เขาว่าสายตามันดี งวดหน้าระวังเถอะ รับรองจดไม่พลาด เพราะว่ากินผักบุ้งเข้าไป <laughs> โอ้ย ไปผัดผักบุ้งก่อน ไปผัดผักบุ้งก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดน้อหมู่เจ้า ได้กินบ่ ได้กินผักบุ้งคือยายบ่วันนี้ <laughs> กินผักบุ้งเด้อ สายตามันจะได้ดี งวดหน้าบ่พลาดเลยเด้ จดถูกเป๊ะ เพราะว่ากินผักบุ้งเข้าไป <laughs> ตา กินผัดผักบุ้งไหม
ไม่กินดอกกินเถอะเจ้า
ทำไม
สายตาเจ้าอยู่ได้ดีๆเจ้าอยู่ได้เบิ่งตัวเลขให้มันชัดๆเบิ่ง
<laughs> โอ้ ย สิพากินผัดผักบุ้งกับบอกกินบอกให้ยายกินคนเดียวโอ๊ย
สายตาเจ้าบ่ดีจดเลข้บ่ถูก
โอ ยสายตามันก็ดีปานนี้ตัว
สายตา
<laughs> โอ้ยก่อนจะเอาไปผัดกับเดียวก่อนเถอะเว้ย มันยังเศร้าอยู่เดี๋ยว จะบอกไว้เด้อ ตาก็บอกกินผักบุ้งบอกให้ยายกินคนเดียวโอ้ย นี่ ไปร้านค้าเขาให้ทั้งผักบุ้งเขาให้ทั้งส้มโอ้ย วันแรกกินส้มก่อนก่อนจะไปผัดผักบุ้ง เขาเรียกโตนซาดไหม
ดีก็เขาบ่ให้มาครบ
โอ
ถึงเขาพร้อม
้ ยว่าจิเขาให้ผักบุ้งแล้วว่าจะขอกระเทียมน้ำจาก2 กีบ <laughs> ก็บอกว่ากระเทียมเขาก็หมดเขาว่าให้ไปซื้อเอาเองเอาอย่างซื้อ บ่มีแนวซื้อแล้วกระเทียม2 กีบก็ยังบ่มีตังซื้อเลยนี่จิผัดผักบุ้งนี่ ย่างสาเขาก็ให้ทั้งผักบุ้งเขาให้ทั้งส้มบ่แล้วแกะส้มกินชิมก่อน
กระเทียมกระถุงละ10 บาทแล้วว่าติ
กระเทียมกับถุงละ10 บาทมันเหลือ8 บาท
เงินเหลือ8 บาทสิซื้อหยังได้
<laughs> มันเหลือ8 บาทจะเอาอะไรล่ะไปซื้อแล้ว ผัดแบบไม่ต้องใส่กระเทียมหรอกเนาะ เขาก็ยังอุตส่าห์สงสารดูส้มเขาก็ให้มาว่าแล้วซิมก่อน เขาว่าส้มจีนนี่มันแซ่บเด้เขาว่าเบิ่งลองดู ก็ยังมีผู้ใจบุญ ให้ของกินมาอยู่ถึงเช้ามาเขาสงสารเขาเหลือตนซาดยาย ซิมเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อนน่ะ เวลาไม่ตังบ่อยากซื้อกินดอก ดีนะเขาให้มานี่ยางสาเขาก็เอิ้นมาเอาส้มแล้วเขาว่า โอ้หวานวะ
ยามมีตังกระโจงไว้ซื้อ หวยตัวเนาะ
เออ นี่มีตังค์นะซื้อของแบบนี้กินมันจังได้แซ่บเนาะ คนเฮานี่ก็ได้
จำได้ก็
ห่อไว้อยู่นั่นแหละเอาไว้ลงทุนว่าซั่น บอกว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงบอกตัวเองอะยังบ่ฟังอยู่ กินผักบุ้งสายตาดีๆ <laughs> เออ ส้มเขาก็ให้มาเนาะ เขาเหลือโตนสาดยายเว้ย ยายบ่มีแนวกิน ส้มก็ให้มา แซ่บใช่ไหม บัดยัง เออ เอาตังค์ไปซื้อแนวกินดีกว่าดอก
กินของเขาแซ่บ
พอแล้ว ส้มอันนี้หวานใช่ปะ เอาเม็ดมันไว้ปลูกดีบ่วะ มันกี่ปีมันจะเกิดเนี่ย เอาเม็ดมันไว้ เอาไว้ปลูก แซ่บนะ เม็ดไว้ปลูก เออ ชีวิตคนเอ้ย ที่ 1 วันที่ 16 งวดใดก็แล้ว โอ้ย งวดใดก็แล้ว จ๋อม จ๋อมอยู่นั่นแหละ จักมันสิจ๋อมไปฮอดไส ฝันดีก็แล้ว ฝันบ่ดีก็แล้ว เนาะเสือเนาะ เสือบอก เสือมันนั่งบอกว่า ยายเอ้ย เคล็ดเนี่ยยาย เสือบอกว่า เอาไว้ซื้อโครงไก่ให้ ต้มให้เสือกินเถอะว่ะ <laughs> เนาะเสือเนาะ เออ เสือบอกว่า จงไว้ซื้อโครงไก่ต้มให้เสือเด้อยาย ว่าซั่น เสือ พอละ ไปผัดผักบุ้งดีกว่า ผัดใส่กากหมู ผัดใส่กากหมู กากหมูก็มีห่อเดียวนี่ 10 บาทซะแม่ ถุงซ้ำเนี่ย 10 บาทจะเอาไปผัดใส่ผักบุ้ง อันนี้จะเอาไปตำพริก นี่จิ้มผัก โอ้ย ไปเฮ็ดก่อน เฮ็ดกับข้าวก่อนเด้อ ชีวิตยายนี่ ชีวิตยายเอ้ย เป็นคนจังใดล่ะ เอาไปผัดผักบุ้งก่อน